ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ <coughs> วันนี้ผมจะมาเล่น อาร์ โอ วี โอเค ผมเข้ามาในเกมแล้ว วิธีดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เขาบอกเลยว่าตอนนี้มีคนดูเยอะมาก เออ โอเค ฟังไปเรื่อยๆ ตัวไหนดีนะ ตัวอะไรดีนะ โอเค โอเคไม่ได้ ตัวอะไรดี ตัวนี้เหรอไม่เอาเอาตัวนี้มา ฟาร์มสายดี อ๋อมี skill พิเศษด้วยดิ อ๋อโอเค เขาไปไหนเนี่ยเออเนี่ย แย่มาก เออผมไปต่อโอเค ในเกมนี้นี้ก็ชนะตัดเข้าเกมเลยแล้วกัน โอเคไม่มีใครได้ฟังใช่ไหม มาแล้ว
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
วันนี้อัด อาร์ วี พรุ่งนี้อัด Roblox หยอกเล่น จะ Roblox ดีไหม ถ่าย Roblox ดีไหม Toilet Tower Defense ดีไหมอ่ะ มันยังไม่เกิดเลย โอเค
First blood.
มา แล้วทำไมไม่มีเสียงอ่ะ
An enemy has been defeated.
แป๊บนึงนะ ไม่มีเสียงเหรอ มันไม่มีเสียงเลยฮะ
An enemy has been defeated.
อืม เสียงโอเค แล้วก็ปรับเดี๋ยวเอาเอาเอา ช่วยด้วย ตอนนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ โอเค
An enemy has been defeated.
งั้น ไม่ขวางที่โอเค มาออกมา อย่าตายก็ไม่บอก
Executed. You have defeated an enemy.
อยู่ก็ได้เวลฟรีแบบงงๆ ตัวเนี้ยนะผมแนะนำให้เล่นเลย ต้นเกม ยัน late game บอกเลย เดอะแบกทุก ตาแน่นอน
An enemy has been defeated.
แต่ถ้าเล่นแรกสูงไม่ ไม่รู้นะว่าจะอยู่ได้ไหม เอาเอาหนี หนีไปไหน
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
รักกันเยอะเกิน แบบนี้ อืมมามันตีไป อืมมามาเลือดไม่เต็มกับเลือดเต็มเลเวลเท่ากันเอา ตัวโหดกับตัวไม่โหดเอา เอาสู้ได้ไหมเอา
Ultimate.
สู้ไม่ได้เอาตาย
Ultimate.
เห็นไหม มีตัวขัดขวางครับ ถ้ามีตัวขัดขวางนี้ยากแล้ว ยากแล้วมันมีอันติแล้วยากแล้ว ดาร์คเยอะอือมาดิ
Onslaught.
มาดิ มาดิ คิดว่ามีกระหม่อมตายทั้งคู่ซะ
Shut down.
ตัวหายตัว ว่าแต่ว่า
An ally has been defeated.
มันคืออะไรเนี่ย จะดันยังไงของมันก็ช่างเถอะ โอเคไม่มีเสียงของจริงแล้ว ทักทายก็ไม่มีอะไรหรอก
Ultimate.
แค่ได้อัดเกินสิบห้านาทีก็ไม่ได้อัดแค่นั้นแหละ หวังว่านะมันจะไม่เกิน โอ้โหร้อยวิเลยเหรอ จบกันเถอะ
An enemy has been defeated.
เหลือหลอดเดียวผมเลยจะสู้ชีวิตอะ ตายเหอะ
An enemy has been defeated.
รู้สึกมันเอาเปรียบมากเลยปึ้ม อืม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  อืมมีคนมาอืมตายตายเข้ามาสิอยากตายก็เข้ามา อยากตายก็เข้าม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 าตีทั้ง Dark Slayer แล้วก็ตีทั้งคนนี่แหละบอก เลย
You have defeated an enemy.
ตีอะไรอ้อนึกว่านึกว่าจะตายแล้ว
Onslaught.
เขาตัดภาพไปตอนตีมังกรจบเลยแล้วกัน
Onslaught. Your team has destroyed a tower.
skill โหด มากทุกคน แต่ว่าผมน่าจะไม่ตายแล้ว อืม ตายเหอะ skill โหดมาก อะละฉากฉากบุเอ้ย เอียงวะเนี่ยมามา
You have defeated an enemy.
แตกอย่างรวดเร็ว ทำไมใช้ ulti เปลืองจัง ulti ไม่ค่อยจะเป็นอ่ะ อืม แล้วผมก็จะตายด้วย
Have been defeated.
ตัดภาพไปตอนคืนชีพเลยแล้วกัน เอาล่ะผมเกิดแล้ว เพราะฉะนั้นก็ไปต่อกันเถอะ
Onslaught.
Legendary!
นี่
Double kill!
ตีหนึ่งหัวแล้วก็จัดการมันซะ
Bloodbath! An enemy has been defeated. Aced!
ตายซะ ตัดภาพไปตอนเลเวลสิบเลยแล้วกัน
Defeated.
โอเคผมเปิดคลิปทั้งนั้นที่สู้กับศัตรูอยู่เมื่อกี้ แล้วเพื่อนก็ ตุยเย่ไปแล้ว
An enemy has been defeated.
โอ้ตอนเลเวลสิบละ สิบเร็วๆเหอะ ตีตัวนี้ก็สิบแล้วมา
You have defeated an enemy.
มาดิ อ้าเจ็บ มา
Ultimate.
อย่าสู้กันในป้อมเลยเอาเอาใจถึงป้อม เอายันในป้อมมาบอกไว้เลย
You have defeated an enemy.
เอายันบ้าน
You have
อะไร อะไร ไม่รู้อะ
Nice assisting.
ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้ ได้เวลาแจม ตีแรงมากตีขี้ที โอ้โหตีเป็นพันเลย
An ally has been defeated.
แรงแรง
Bloodbath.
โอ้คลิปตัวเบิ่มเลย
Double kill.
เอาล่ะฮัลโหล
Triple kill.
โอ้โหมันตีได้มีเหรอคิดว่ารอดเหรอ
Quad kill.
ไม่ตีไม่โดนด้วย โอเคเอาล่ะป้อมใกล้แตกแล้ว
An ally has been defeated.
บุกไปทางไหนก็ได้ที่ให้ป้อมแตกได้ ผมจะไม่เลงอะไรทั้งนั้นนอกจากป้อม ผมจะเลงป้อมป้อมป้อม ป้อมดิตีดิตี ไป ไปสำเร็จแล้ว ชนะแล้ว ไม่สีราคาไม่เลย เอาล่ะ เพราะว่านะ เดี๋ยวเราก็มีแค่นี้แหละ ซึ่งตาเดียวผมได้จัดอันดับผมอยู่แรง บอล ว่าแต่บอลต่ำเตี้ยเรียกนะ silver gold อะไร rank plat diamond เออ rank อย่างเนี่ย rank ไม่รู้แต่ rank grand อะไรนะไม่รู้ rank อะไร แต่ที่รู้คือมันมี rank เยอะมาก เยอะเกิน เอามาทำอะไรอยู่ เอาล่ะ อุ้ย แกะเล่น จะขี่เล่นล่น ถุย จะขี่รถเล่นเหรอเอามา ทำไม โอเค โอเค ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ ดีไหม อืม หน้าปกอะไรดี ขี้เกียจตั้งหน้าปกอะ ง่ายๆ